สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชาพระก็สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆ หากอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ ID ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องเปิดพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันให้พี่ๆหลายรายการกันเลยนะคะ ชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจนะคะ น้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคานี้น้องยังไม่มีรับประกันให้นะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดอยากปิดพระแบบเก็บเงินปลายทางก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ มาเริ่มองค์ที่1นะคะพี่ๆไม่รอช้านะคะ องค์ที่1เป็นพระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โตะเนื้อเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ มีคราบเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ ชมเนื้อหากันนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่ๆ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของน้องนะคะ เพื่อใน EP นั้นๆจะมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางใดของคณาจารย์ท่านใด ที่พี่ๆถูกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชาไปนะคะ อยากรับแบบเก็บปลายทางก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ สำหรับพระองค์นี้นะคะ พระปิดตาหมายเลข1ของน้องนะคะ EP นี้ เห็นยันกันชัดเจนแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆหน้าพระนะคะ เห็นร่องนิ้วชัดๆนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันพี่ๆที่600บาทนะคะ600บาทค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข2นะคะ เป็นพระปิดตาสามเกลอค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้จะเป็นปิดตาสามเกลอนะคะ ด้านหน้าเปียกทองมาแน่นๆทุกองค์เลยนะคะ เปียกทองแน่นๆทุกองค์นะคะ ชมที่ฐานค่ะ มีกริ่งนะคะพี่ๆมีกริ่งนะ สวยๆแบบนี้นะคะใครอยากเช่าบูชาไปเก็บสะสมนะคะ ก็สามารถ แจ้งปิดกับน้องมาได้เลยนะคะ ปิดด่วนก็โทรเบอร์โทรนะคะ แต่ถ้าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ เบอร์โทรน้องโทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆ เห็นไหมคะ ความสวยความเดิมค่ะพี่ พระสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะสำหรับพระปิดตาสามเกลอองค์นี้นะคะ ต่อไปองค์ที่3นะคะ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นฐานสูงแบบนี้ค่ะพี่ พระปิดตาพิมพ์ปั้นฐานสูงแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะพี่องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อธรรมชาติแบบนี้มีคราบมีรอยแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหน้านะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะน้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600บาทเท่านั้นนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะ ราคานี้นะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เปิดปิดตากันรัวๆนะคะ พี่ๆเปิดพระปิดตากันรัวๆนะ องค์นี้เป็นพระปิดตา เนื้อเขาเรียกเนื้อทองเหลืองค่ะพี่ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลี่ยมกระเช้านะคะ เลี่ยมกระเช้ามาแบบนี้นะ เลี่ยมลวดเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้นะคะ ดูความเก่าความเดิมค่ะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เลื่อมๆกันเลยทีเดียวค่ะพี่ค่ะเลื่อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชมกันช้าๆทุกด้านทุกมุมนะคะ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะพี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระค่ะพี่ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆพระเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อเดิมๆแบบนี้นะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะ หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วใช่ชมแล้วถูกใจนะคะ อยากปิดพระก็สามารถแจ้งน้องแก้วตาพระเครื่องมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระผงสุพรรณค่ะ องค์นี้นะคะ พระเก่าๆแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ พระผงสุพรรณค่ะพี่ ชมด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เปียกทองด้านหน้ามาแบบนี้ค่ะพี่ๆเปียกทองด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ พระผงสุพรรณปิดทองลงรักนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนำมาเปิดแบ่งปันให้กันแล้วนะคะ ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่600 บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะเป็น หล่อโบราณค่ะพี่ๆเป็นพระหล่อโบราณนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่หล่อโบราณนะรูปหล่อ พูดผิดพูดถูกต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุของค์นี้นะคะพี่ๆ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ที่ฐานนะคะ รูปหล่อโบราณเก่าๆสวยๆแบบนี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นนะคะ600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพระรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ที่ฐานค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะพี่ไปกัน เร็วๆเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระครูบาศรีวิชัยค่ะ พระครูบาศรีวิชัยนะคะเหรียญพระครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆนะคะ ด้านหลังเห็นยันชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังเห็นยันชัดเจนแบบนี้นะคะ เหรียญพระครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ๆเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะ เห็นเม็ดหูเม็ดตากันชัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เห็นเม็ดหูเม็ดตากันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นสายต่างๆชัดเจนนะคะพี่ๆเส้นสายชัดเจนเลยนะ หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระต่างๆชัดเจนค่ะพี่ๆอักขระชัดเจนนะคะเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะราคาเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังเห็นยันชัดเจนค่ะพี่ๆอักขระชัดเจนทุกตัวนะคะ หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจนะคะ อยากเช่าบูชาไปก็ สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยนะคะ หากน้องรับสายช้าไปบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆพอดีน้องทำงานประจำด้วยนะคะ อาจจะรับสายช้าไปบ้างนะคะ ยังไงถ้าสะดวกแล้วจะรีบติดต่อกลับหาทันทีนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆ600 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นพระเหรียญค่ะพี่ๆพระเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ พระเหรียญเก่าๆแบบนี้เม็ดหูเม็ดตาชัดๆแบบนี้นะคะ หน้าพระคมๆแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังเห็นยันชัดเจนนะคะ เส้นสายต่างๆอักขระชัดเจนนะคะพี่ๆองค์นี้นะ พระเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพระชัดๆแบบนี้นะคะ น้องนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ จะเป็น เหรียญค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณนั่งพานนะคะพี่ๆพระเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานนะคะ ก็รายเงินสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ อุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะคะ ออกวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆพ.ศ. 337นะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆแบบนี้นะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ อย่าลืมชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ มากันสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ พระเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ มีคำว่าพิเศษตรงนี้นะพี่นะ หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้นะคะ ราผลพูนทวี สวยๆแบบนี้ค่ะพี่อักษรคมชัดลึกค่ะพี่หน้าพระคมชัดลึกนะคะ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆนะคะ เส้นเกษาชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เห็นยันกันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชากันในราคาเพียง 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นพระเหรียญค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆ หลวงพ่อสุดแต่คนละพิมพ์นะพี่นะคนละพิมพ์กันนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ มีรายจานตรงนี้นะคะ มียันตรงนี้นะ ด้านหลังค่ะพี่เหรียญนี้เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆนะ ได้มาได้เช่าเหมามาแบบนี้นะคะพี่ๆ เหรียญนี้นะคะน้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะพี่ๆเป็นพระเหรียญนะคะ หลวงพ่อสอนค่ะ องค์นี้เพิ่งได้มาครั้งแรกนะคะพี่ๆหน้าพระคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ ดูพี่ดูเม็ดหูเม็ดตาค่ะ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ สวยมากๆนะคะเหรียญนี้ดูหูนะพี่นะ ดูเส้นเกษาค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังพี่ชมด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันด้านหลังนะคะ อักขระชัดเจนนะคะ เส้นสายลายยัน ชัดเจนนะคะ เหรียญนี้นะ น้อง นำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะจะนี้จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะเหรียญนี้นะมีโค้ดสสสนะคะพี่ๆมีโค้ดสสสนะคะเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เหมือนเขาจะเรียกว่า เหรียญพ่อแก่นะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูค่ะพี่ๆ ที่ระลึกพิธีไหว้ครู2513นะคะ พระเหรียญพ่อแก่นะคะพี่ๆองค์นี้นะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพ่อแก่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ราคา600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะพี่ๆเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ดูนะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขาองค์นี้นะคะหน้าพระชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ เส้นสายลายยันต์ต่างๆชัดเจนนะคะ พระเนื้อสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะพี่ เหรียญนี้นะคะสวยจัดค่ะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะเก่าๆเดิมๆนะคะพระองค์นี้นะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระเหรียญ หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆนะเหรียญรูปประติมากร พ่อวัดบ้านแหลมนะคะ คุณพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญนี้นะ ได้เช่าเหมามานะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆกันแบบนี้เลยนะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันในราคาเพียง600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการต่อไปจะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะหรือว่าหลวงพ่อทิมนั่นเองนะพี่ๆนะ หน้าพระคมชัดแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ หากพี่ๆชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจนะคะได้ถูกตาต้องใจเหรียญไหนอยากจะเช่าบูชาไปก็สามารถโทรมาปิดพระกับน้องได้เลยนะคะแก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ พระน้องสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ๆได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้ของหลวงพ่อหลิวค่ะ มีดอกบัวชัดเจนแบบนี้นะคะ พระเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะด้านหลังค่ะหลวงพ่อหลิววัดไทรทองนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะพี่ๆเหรียญนี้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้คมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชานะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ไม่รอช้านะหยิบกันเร็วๆกันเลยนะคะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ เบาๆแบบนี้นะเหมือนจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ น่าจะอัปปาก้านะคะพี่ๆหากน้อง พูดผิดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ น้องก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะกลัวตัวเองจะพูดผิดพูดถูกเหมือนกันค่ะพี่ๆยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลี่ยมใส่มาแบบนี้นะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพ่อ หลวงพ่อท่านหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆพ่อท่านคล้ายนะคะวัดสวนขันรุ่นหนึ่งค่ะพี่เหรียญพ่อคล้ายรุ่นหนึ่งนะคะ หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้เห็นเส้นเกศาชัดเจนเม็ดหูเม็ดตาต่างๆชัดเจนหมดนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้คมชัดลึกแบบนี้นะไม่เช่าบูชาไม่ได้แล้วนะพี่ๆนะด้านหลังเห็นอักขระเส้นสายรายยันต่างๆชัดเจนไปหมดค่ะพี่ๆ เลี่ยมใส่กันน้ำกันสึกชำรุดมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยค่ะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ สมเด็จหลวงปู่ภูสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นการได้มาเป็นครั้งที่2นะคะพี่ๆใครชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจนะอยากจะปิดพระจากร้านน้องไปก็รีบสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆราคาเพียง600บาทนะคะ ต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ค่ะองค์นี้นะคะ หน้าพระเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆนะคะเนื้อหามวลสารต่างๆนะคะพี่ๆค่ะดู ชมนะคะเห็นเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะพี่ๆ พระสมเด็จองค์นี้นะน้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชาราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเลี่ยมคลาสสิกมาแบบนี้นะ ด้านหน้ามีเปียกทองมาแน่นๆแบบนี้ค่ะพี่เปียกทองแน่นๆเลยนะคะ ดูเนื้อหาต่างๆค่ะพี่ ดูความสวยความคมของหน้าพระนะคะด้านหลังค่ะ เนื้อหามวลสารค่ะพี่ชมเนื้อหามวลสารของพระองค์นี้นะคะ พระสวยๆเดิมๆแบบนี้เนื้อเก่าๆธรรมชาติแบบนี้นะคะน้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชาในราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปจะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ โอ้โหหนักจัดค่ะพี่ องค์นี้หนักๆเลยนะคะเนื้อ หนักขนาดนี้นะต้องเรียกเนื้ออะไรนะ หนักๆเลยอะพี่องค์นี้นะคะ หน้าพระคมชัดแบบนี้นะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะ พระเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ราคาเพียง600บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะนะคะ วัดช้างให้ค่ะพี่ๆองค์นี้นะ สวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆในราคาเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ องค์ต่อไปค่ะพี่เปิดต่อกันด้วยพระสมเด็จค่ะพี่องค์นี้เก่าๆเลยค่ะ เก่าๆแบบนี้ ด้านหน้านะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาคมชัดแบบนี้ค่ะพี่ เนื้อหามวลสารต่างๆสวยๆนะคะพี่ๆด้านหลังต้องกราบขออภัยค่ะพี่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อาจจะติดกรอบด้านหลังต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้ด้านหลังแบบนี้นะพี่ๆด้านหน้านะคะ อ่ะเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนพี่ มันแงะได้นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอ้โห เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียง600บาทเท่านั้นนะคะ600บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปนะ ไปต่อกันที่พระสมเด็จค่ะพี่ รายการต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้เปิดพระสมเด็จ 3 4 5 รายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ดูเนื้อหาค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะแตกลายงานแบบนี้ค่ะพี่ดูมวลสารต่างๆนะคะ โอ้โหสวยๆแบบนี้นะคะคมชัดลึกแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ดู ด้านหลังนะคะ หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบชมแล้วถูกใจอยากเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปสามารถสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ หากวันนี้ EP นี้น้องพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ